เรื่องราวเริ่มต้นในชุมชนเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยสีสัน ชีวิตวุ่นวุ่นของหม่ำ ชายอารมณ์ดีแต่ดูซื่อๆดำรงชีวิตอย่างเรียบง่ายในบ้านไม้ กับลูกสาววัยรุ่นที่ชื่อใหม่ เด็กสาวหัวแข็ง หัวสมัยใหม่ ไม่อยากใช้ชีวิตแบบพ่อ อยากมีอนาคตไกลกว่านี้หม่ำรักลูกมาก แต่ออกจะขี้เล่นจนใหม่รู้สึกว่าเขาไม่เอาไหนและน่าอาย ใหม่อยากเป็นนักร้อง มีความฝันอยากไปประกวด แต่หม่ำไม่เข้าใจ กลับคิดว่าเป็นเรื่องเพ้อฝัน หม่ำอยากให้ลูกเรียน ทำงานมั่นคง มีสามีดีๆ การปะทะกันระหว่างสองรุ่น เริ่มรุนแรงขึ้น โดยเฉพาะเมื่อลุงค่อม เพื่อนบ้านจามแซะ เอาเรื่องครอบครัวหม่ำไปเมาส์ประจำ ใหม่แอบไปสมัครรายการประกวดร้องเพลงในตัวเมือง โดยมีพี่อาร์ต ชายหนุ่มหน้าตาดีมาชวนไป ซึ่งใหม่แอบปลื้มอยู่ เธอบอกหม่ำว่าไปเรียนเสริม แต่หม่ำจับได้และโกรธมาก ถึงขั้นห้ามไม่ให้ยุ่งกับวงการบันเทิง ใหม่ร้องไห้ เธอรู้สึกว่าพ่อไม่เข้าใจอะไรเลย มีฉากอารมณ์ที่ทั้งคู่ทะเลาะกันรุนแรง ใหม่พูดจาทำร้ายใจพ่อว่า พ่อมันก็แค่ไอ้ตลกตกยุค ไม่มีอะไรเลยในชีวิต หม่ำหน้าชา เจ็บลึกๆ แม้จะยังพยายามหัวเราะกลบเกลื่อน หม่ำแอบตามลูกสาวไปจนพบว่า พี่อาร์ตที่ชักชวนใหม่เข้าวงการเพลง แท้จริงแล้วเป็นพวกหลอกลวง ใช้เด็กสาวเป็นเครื่องมือในวงการมืด มีการบังคับเซ็นสัญญาแลกชื่อเสียงหม่ำโผล่มาช่วยทันเวลา เกิดฉากต่อสู้วุ่นวายแบบตลกแอคชั่นปนฮาหม่ำกับใหม่หนีกลับบ้านกลางดึก โดยมีพวกของอาร์ตตามไล่ เกิดฉากขี่มอเตอร์ไซค์หนีสุดมัน และหม่ำใช้ไหวพริบจัดการพวกนั้นแบบสุดขำ เป็นฉากที่ทำให้ใหม่ เริ่มเห็นว่า พ่อที่เธอเคยมองว่าไม่เอาไหน กลับเป็นคนที่ปกป้องเธอได้ดีที่สุด เช้ารุ่งขึ้นหม่ำพาใหม่ไปที่วัดเก่า เล่าเรื่องแม่ของเธอให้ฟัง หม่ำเคยสัญญากับแม่ใหม่ไว้ ว่าจะดูแลลูกสาวให้ดีที่สุด ใหม่ซึ้งน้ำตาไหล ทั้งสองคนกอดกันและร้องไห้กลางแสงแดดอ่อนๆ ท้ายเรื่องใหม่ได้ขึ้นเวทีในงานวัด ร้องเพลงลูกทุ่งที่เธอแต่งขึ้นเอง เพื่อพ่อและแม่ คนดูน้ำตาซึม หม่ำยืนยิ้มภูมิใจอยู่หน้าเวที พร้อมเสียงหัวเราะและน้ำตาผสมกันในฉากจบ หนังเรื่องนี้คือการเดินทางของความฝัน ความเข้าใจระหว่างรุ่น และพลังของความรักในครอบครัว บางทีคนที่ดูไม่เทที่สุด อาจเป็นคนที่รักเรามากที่สุด โดยไม่ต้องแสดงออกก็ได้นะ